ที่ป้านาถบอกว่ารับนะคะป้านาถจะชัดเจนนะคะ คือรับแน่นอนค่ะ ส่วนเหรียญที่ไม่ได้รับนะคะ ส่วนมากจะไม่ได้บอก บางทีทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ว่าเหรียญนี้ผลิตเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยที่ทำไปเมื่อกี้นะคะ คือบอกให้นักสะสมบางท่านกลุ่มนักสะสมอะค่ะ เป็นแนวความรู้นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้ว่าประกาศรับนะคะ ทุกคนถ้าประกาศรับก็จะบอกเลยว่ารับซื้อเท่าไหร่นะคะ คุณเอกชัย คุณเอกชัยสวัสดีค่ะ ผมมีเหรียญเยอะครับ ให้ยังไง คุณเอกชัยแสดงว่าไม่เคยดูป้านาถเนาะ ป้านาถรับเฉพาะบางเหรียญ ป้านาถจะบอกตลอดนะคะ เดี๋ยวป้านาถจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยว หรือจะบอกเลย เอาบอกเลยก็ได้นะคะ คุณเอกชัยนะคะ รับยังไงใช่ไหมคะ คุณเอกชัย เหรียญ10 บาทป้านาถรับปี31 500 บาท 41 80 บาท 34 30 บาท เหรียญ5 บาทปี 46 รับ 350 บาท เหรียญ1 บาทปี 29 รับ 150 ถึง 500 บาท เหรียญ50 สตางค์ปี 30 10,000 บาท เหรียญ25 สตางค์ปี 42 44 1,000 ถึง 2,000 บาทนะคะ เข้าใจแล้วเนาะคุณเอกชัยตามนี้เลยนะคะ ไปดูนะคะ ถ้ามีพศดังกล่าวมาทักป้านาถมาได้เลยค่ะ ผมมีเยอะให้ยังไงไม่ได้ให้ค่ะ นะคะ เจ๊ผมถามหน่อยผมมีเยอะ แล้วให้ราคายังไง เข้าใจแล้วเนาะบอกชัดเจนแล้วนะคะ ค่ะป้านาถพูดชัดเจนแล้วเนาะคุณเอกชัยเข้าใจเนาะ คุณเอก สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับ คุณชมพูคุณพิงค์อ่ะชมพิงค์อ่ะชมพูนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวป้านาไปเที่ยวบ้านนะ เนี่ยถ้ามีคำว่าติดตามแบบนี้เดี๋ยวป้านาไป นะคะ เดี๋ยวป้านาไป ค่ะ คุณภาษาอังกฤษ10 บาท 38 48 55ที่พูดมานี่ปีผลิตเยอะมากที่สุดเลยนะคะ สตังทอนธรรมดานะคะ มูลค่าเหรียญที่คุณพูดมานะคะ ราคาของเขาก็คือ หมายถึงมูลค่าสตังทอนนะคะ มูลค่า10 บาท เท่าหน้าเหรียญค่ะ นะคะ ยังไม่มีราคายังไม่มีบวกค่ะเนี่ยค่ะบวกได้เหรียญนี้นะคะ10 บาทปี41อันนี้นะคะ10 บาทนะคะปี41เหรียญละ80 บาทค่ะนะคะพศนี้เลยนะคะ10 บาทปี41เหรียญละ80 บาทเห็นไหมคะเห็นชัดไหมพศนี้นะคะ คุณพิงค์ เหรียญสวยๆเยอะแยะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพิงค์ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะคะมาทักทายกันให้กำลังใจกันเนาะค่ะเดี๋ยวป้านาตามไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะคุณบุภาแบงก์กับเหรียญเยอะอยู่ แค่ป้าไม่ตอบ เยอะคือไม่ตรงนะคะเยอะเยอะของคุณน่ะใช่นะคะแต่ไม่ได้เยอะ ไม่ได้ตรงกับความต้องการของป้านาถเข้าใจไหมคะ ทุกคนเข้าใจนะว่า ป้านาถเป็นแม่ค้าขายเหรียญนะคะทุกคนเป็นแม่ค้าขายเหรียญและธนบัตรป้านาถจะซื้อเฉพาะเหรียญที่ป้านาถขายได้เฉพาะที่ลูกค้าต้องการนะคะ ป้านาถมาทำคลิปรับซื้อนะคะซื้อเหรียญบางเหรียญเท่านั้นนะคะไม่ได้ซื้อทั้งหมดที่คุณมีของคุณมี100ใบอาจจะไม่ตรงกับป้านาถรับเลยสักใบหนึ่งก็เราก็ไม่ตรงกันนะคะก็ไม่มีการซื้อขายกันนะคะทุกคนประมาณว่า คุณจะไปซื้อข้าวสารในร้านทอง ป้านาถ ยกตัวอย่างชัดเจนไหมคะ ป้านาถยกตัวอย่างชัดเจนไหมคะคุณจะไปซื้อข้าวสารในร้านทอง แล้วคุณจะได้ข้าวสารไหมถูกไหมคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังให้เห็นให้ชัดๆเลยนะคะของคุณมีเยอะมากแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ป้านาถต้องการนะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้นะคะ คือต้องการที่ป้านาถบอกไปแล้วค่ะป้านาถพูดชัดเจนว่าป้านาถต้องการอะไรบ้างนะคะเหรียญอะไรพศอะไรนะคะที่ป้านาถบอกไปค่ะ ชัดเจนที่สุด บางคนเขายังไม่บอกเลยว่าราคาเท่าไหร่เขาเพียงแต่เขาบอกว่ารับราคาเขาให้ไปคุยตกลงกัน ป้านาถก็ยังไม่ทำอย่างนั้นเลยนะคะป้านาถยังต้องบอกให้ชัดเจนเลยว่า รับอะไรเท่าไหร่รับไม่รับค่ะ จะได้ไม่ต้องมีความหวังเนาะทุกคนจะได้มุ่งหน้าไปทำอย่างอื่นไม่ต้องมารอตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็อาจจบไปเข้าใจเป็นที่เข้าใจก็ละวางไว้แล้วก็ได้หันหน้าไปทำงานอื่นกันต่อไม่ต้องมาเสียเวลาตรงนี้นะคะ คุณละออง20 บาทเหรอคะ20นี่เหรียญใช่ไหมคะถ้าเหรียญ20ป้านาถ บางวาระก็แลกแค่หน้าเหรียญค่ะ20ก็จะมีราคาสูงเกินหน้าเหรียญอยู่ไม่เยอะนะคะไม่เยอะ